พ่อ ตรงนั้นยังไม่เห็นไม่รู้เลยว่าเป็นใคร แต่ว่าที่ตา ตาท่านก็สอนนะ ก็แกอยู่ที่บ้านหนองมะนาว ที่ไปอยู่บ้านเมื่อหนองมะนาวนะ โชคดีครับ
โอ้ไม่ท้องงาม มันมาจากวัด มันสูตรตะเกียบแล้วไม่ซื้อ สงสัยว่ะ ไปเยอะ เบิดแล้ว
สลาสเวเสสังมรณังภาเวติ
หันเยพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาดุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา เวปากาธัมมาวิปากาธัมมะธัมมาเนววิปากานาวิปากาธัมมะธัมมา อุปาดิโนปาดานิยธัมมาอนุปาดิโนปาดานิยธัมมาอนุปาดินานุปาดานิยธัมมา สังกิริตาสังกิเรสิกาธัมมาอสังกิริตาสังกิเรสิกาธัมมาอสังกิริตาสังกิเรสิกาธัมมา สาวิตกาสวิจาราธัมมาอวิตกาวิจารามัตตาธัมมาอวิตกาวิจาราธัมมา ปิติสาคตาธัมมาสุขาสาคตาธัมมาอุเบกขาสาคตาธัมมา ดัสสเนนะปะหาตบะธัมมาภาวนาย ปหาตบะธัมมาเนวทัสสะเนนะนะภาวนายะปหาตบะธัมมา ทัสสะเนนะปหาตบะเหตุกาธัมมาภาวนายะปหาตบะเหตุกาธัมมาเนวทัสสะเนนะนะภาวนายะปหาตบะเหตุกาธัมมา อาจยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิโนธัมมาเนวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธัมมา เส ขาธัมมาอาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมา ปาริตาธัมมามหคตาธัมมาอปมานาธัมมา ปาริตารมนาธัมมามหคตารมนาธัมมาอปมานา รมนาธัมมา เยนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมา เมสัตตานิยตาธัมมาสัมมัตตานิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา มาการมนาธัมมามา กเหตุกาธัมมามา กาธิปติโนธัมมา อุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาลิโนธัมมา อาทิตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปนาธัมมา อาทิตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปนารมนาธัมมา อาจตาธัมมาบหิทธาธัมมาอาจตาบหิทธาธัมมา อาจตารมนาธัมมาบหิทธารมนาธัมมาอาจตาบหิทธารมนาธัมมา สานิทัสสนาสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนาสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารมณปัจจโย อาทิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สัมมานันตระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย เนสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัสสะชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานปัจจโย มาคปัจจโย สัมป ยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิกันตปัจจโย อาวิกันตปัจจโย
ลำดับต่อไปเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล นะคะ ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่เราได้จัดเตรียมไว้ก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเตรียมผ้าไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามก็เข้าไปด้านหน้าอาสน์นะคะ ค่ะรายนามผู้ทอดผ้าบังสกุลนะคะหนึ่งนางจอมศรีพิมพ์ประชา สองนายการอินชัย สามนายสฤษดิ์หันเหิน สี่นายสมจิตหันเหิน ห้านายปิยพงษ์หันเหิน หกนายศักดิ์สยามหันเหิน เจ็ดนายทองเลื่อมยันตพันธ์ แปดแม่เอี่ยวธรรมจินดา เก้านายนำพลธรรมสมบัติ สิบนางวาวินธรรมสมบัติ สิบเอ็ดนางนวลศรีหันเหิน สิบสองนางทองเหลืองอักษรดี สิบสามนายชัยยุทธอักษรดี และสิบสี่นางยุพินธรรมจินดานะคะ ทั้งสิบสี่ท่านนะคะ เรียนเชิญทอดผ้าบังสกุลได้เลยค่ะ ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณ คุณพ่อคุณแม่ที่มีรายชื่อนะคะ เชิญเลยนะคะ เข้าไปเลย ไม่ไม่ไม่ตามลำดับก็ได้คุณพ่อเข้าไปเลยนะคะ ท่านที่ขยับมาทีหลังก็ มาไกลถัดมานะคะ ผ้าเราวางแนวขวางไว้ให้อยู่ท่านก็จับวางแนวตั้งเพื่อถวายพระคุณเจ้านะคะ นางจอมศรี นายการ นายสฤษดิ์ นายสมจิต นายปิยพงศ์ นายศักดิ์สยาม นายทองเลื่อน แม่เอี่ยว นายนำพล นางวาวิน นางนวลศรี นางทองเหลือง นายชัยยุทธ นางยุพินนะคะ คุณพ่อเชิญทางนี้ค่ะ มีมีอยู่สามไกลทางนี้นะคะ ค่ะพร้อมแล้ว
อ นิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมริสามินาทิเม ตาสังสโย
สาธุค่ะ กราบพระเสร็จแล้วมานั่งประจำที่เดิมนะคะ
แช่เลยมันติด เปลี่ยนให้กาแฟ
ค่ะในส่วนของใบปวารณานะคะ พระอาจารย์จะเมตตาถวายเองนะคะ
ข้างเลยฟัง ฟังก็ได้หรอก ใครอยากได้ก็มาดู
เชิญทุกท่าน ตั้งใจรับพร พระสงฆ์โมทนา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพ ปุเรนตุสังกป จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภารังดาติเม อาคาติเม ยาติมิตาสขาจะเม เอ ตานังดากินันทัสสะ ปุเพกตมนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัทายะเอวันติทันติยาตโย อายัญจะโคดากินาดินา สังฆามิสุปฏิทิตา เดคารตาหิตายาสะ ทานาโสปะกปติ โส ยะติธัมโมจายันิทัสสิโก เป ตานะบูชาจักตาอุรารา วารัญจะภิกขุนามนุปรินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาภกันติ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สดาโสที ภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูอิสระภูผาแนบได้นำเรียนประวัติของพระประสิทธิ์อธิปญฺโญ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระเทพวชิรรังสี เจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุทธ และพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบเรียนท่านสสชัยมงคลชัยรบ ท่านนายอำเภอสมชายจันงาม กับผมนายอิสระภูผาแนบเป็นข้าราชการบำนาญโรงเรียนสว่างแดนดิน ได้รับมอบหมายจากญาติให้นำเรียนประวัติ พระอาจารย์ประสิทธิ์ ดังนี้นะครับ พระอาจารย์ประสิทธิ์อธิปญฺโญ นามสกุลหันเหิน เกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นบุตรพ่อพันธีหันเหิน เสียเสียชีวิตแล้ว คุณแม่นวลหันเหิน ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ ที่บ้านพันนา ตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันหกคน หนึ่ง นางจอมศรีพิมปัชชา ทำอาชีพ กสิกรรมอยู่ที่บ้านพันนา สอง พระอาจารย์ประสิทธิ์อธิปญฺโญ หันเหิน ผู้มรณภาพ สาม นางสมคิดอินทชัย ปัจจุบันประกอบอาชีพกสิกรรม อยู่ที่บ้านพันนา สี่ พระอธิการสุพิษ อคทศรี นามสกุลหันเหิน เจ้าอาวาสวัดป่าพันนา ห้า ร้อยตรีสฤษดิ์หันเหิน ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่บ้านพันนา หก นายสมจิตหันเหิน ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่บ้านพันนา ประวัติการศึกษา พระอาจารย์ประสิทธิ์ รับ การศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านพันนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนแวงวิทยาคม ประวัติการทำงาน รับราชการตำรวจ ชั้นประทวนยศจ่าสิบตำรวจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประจำที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร จากนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่อีกหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ได้ไป ช่วยราชการสงคราม ที่ประเทศเวียดนามใต้ ได้รับเหรียญชัยสมรภูมิ ประดับ เปลวระเบิดชั้นหนึ่ง รวมระยะเวลาที่รับราชการ สิบหก ปี ชีวิตการสมรส ได้สมรสกับนางวิเชียรหันเหิน นามสกุลเดิมจันทพันธ์ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ มีบุตรธิดาสามคน หนึ่ง เด็กหญิงนวรัตน์หันเหิน เสียชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย สอง นายศักดิ์สยามหันเหิน ปัจจุบันประกอบอาชีพ ที่ บริษัทอุดรสมใจนึก สาม นายปิยพงษ์หันเหิน ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดสุพรรณบุรี การอุปสมบท เมื่ออายุ ห้าสิบเก้า ปี คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เล่าได้เข้ารับการอุปสมบทที่วัดโชติการาม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูวรกิจธรรมโกศล หลวงปู่เคน waradham โม เป็นพระอุปัชฌายะ พระสวัยเตชะธัมโม วัดถ้ำพวง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระจำเนียรจิตตสังวโร วัดถ้ำพวง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากอุปสมบทแล้ว ได้ศึกษาเล่าเรียนในสำนักพระอุปัชฌาย์จนจบชั้นนิสัยมุตตกะ และได้เรียนจบธรรมศึกษาชั้นเอก ได้แสวงหา ออกศึกษาเล่าเรียนออกธุดงค์กรรมฐานที่จังหวัดเลย และสถานที่อื่นๆในภาคอีสาน ประวัติการอาพาธ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอาการอาพาธด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกกรุงเทพมหานคร และที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดจุด ห้าห้า น.สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เก้า เดือน และ ยี่สิบสี่ วัน เจ็ดสิบห้า ปี ขอประทานโทษนะครับ เก้า เดือนและ ยี่สิบสี่ วัน ขอเชิญทุกท่านสงบเป็นเวลา หนึ่งนาทีครับ พอครับ
ค่ะพอแล้วนะคะ ขออำนาจกุศลที่พระประสิทธิ์อธิปญฺโญได้สร้างไว้ เป็นทุนทานสว่างไสวได้อุดหนุน พร้อมบุญสิทธิ์อุทิศเสริมเพิ่มเป็นทุน จงเป็นบุญทุนสุขสันต์นิรันดร์เทิน ลำดับถัดจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าบังสกุลไตรรองนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้